ครับเราจะมาดูการคำนวณกัน การคำนวณนี้คำนวณอะไรครับคำนวณการแตกตัว คำนวณการแตกตัวของอะไรครับการแตกตัว ของกรด กับการแตกตัวของอะไรครับ ของเบส แตกตัวคำว่าแตกตัวในที่นี้คือแตกตัวในไหนครับในน้ำโอเคไหมคะ ทีนี้การแตกตัวของกรดก็จะมีการแตกตัวของกรดอะไรบ้างการแตกตัวของกรดแก่ กับการแก่ตัวของกรดอ่อน ในการคำนวณการแตกตัวของเบสก็เช่นเดียวกันเป็นการคำนวณการแตกตัวของอะไรครับของเบสแก่ กับการคำนวณการแตกตัวของเบสอ่อน ทันนะครับ ส่วนใหญ่การคำนวณของการแตกตัวของกรดแก่กับเบสแก่เนี่ยไม่ยาก เพราะใช้ปริมาณสารสัมพันธ์ได้เลย ใช้ปริมาณสาร สัมพันธ์ ได้เลย แต่การแตกตัวของกรดอ่อน กับเบสอ่อนนั้นมันใช้ปริมาณสารสัมพันธ์ตรงๆเลยไม่ได้เหตุผลเพราะว่ามันเกิดสมดุลถูกไหมครับ เพราะว่ากรดอ่อนกับเบสอ่อนเวลาแตกตัวมันเกิดสมดุลใช่ไหมที่หนูเรียนไปคราวที่แล้ว ส่วนการแตกตัวของกรดแก่และเบสแก่มันเป็นปฏิกิริยาการแตกตัวไปทางเดียวมันไม่เกิดสมดุลแต่การแตกตัวของกรดอ่อนและการแตกตัวของเบสอ่อนนั้นมันจะเกิดสมดุล เรียกว่าสมดุลของการแตกตัว ซึ่งมันทำให้การคำนวณนั้นต้องคำนวณแบบสมดุลสุดท้ายท้ายสุดมันจะออกเป็นสูตรครับ ท้ายสุดจะออกเป็นสูตร เพราะฉะนั้นหนูตีความไว้ว่าเดี๋ยวเวลาเราคำนวณนั้นเป็นการคำนวณการแตกตัวของกรดกับของเบส ทั้งการแตกตัวของกรดแก่และการแตกตัวของเบสแก่นี้ทำอะไรครับไม่ต้องใช้สูตรใช้ปริมาณสารสัมพันธ์เอา ทันนะคะแต่ถ้าเป็นกรดอ่อนครับเป็นยังไงครับ หรือการแตกตัวของเบสอ่อนมันจะเกิดสมดุลเพราะฉะนั้นหนูต้องเทียบ เทียบเหตุการณ์นั้นให้ตรงกับสูตรที่มีแล้วค่อยใช้สูตร การที่จะจำสูตรได้หนูต้องจำภาพได้ด้วย ถ้าจำภาพไม่ได้ก็จบ นะครับเพราะฉะนั้นสูตรมันจะต้องจำพร้อมภาพในกรณีพูดถึงการแตกตัวของกรดอ่อนและการแตกตัวของเบสอ่อน ส่วนการแตกตัวกรดแก่เบสแก่ ปริมาณสารสัมพันธ์จบมาดูการแตกตัวของกรดแก่เบสแก่กันก่อนครับมาดู มาลองดูการคำนวณการแตกตัวของกรดแก่ดูครูก้องมี เอช ซี แอล ครูก้องบอกว่ามี เอช ซี แอล อยู่ ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แตกตัวเสร็จแล้วในสารละลายนั้นจะมี นิดหนึ่งนะสารละลาย เอช ซี แอล คือสารละลายกรด เอช ซี แอล ภาพของหนูเป็นไงครับมีอะไรเอ่ยมี เอช ซี แอล กับอะไรครับ กับน้ำใช่ไหมเดี๋ยว เอช ซี แอล แตกตัวให้อะไรออกมาครับ ให้โปรตอนออกมาใช่ไหมแล้วเจอน้ำได้อะไรครับ ได้ไฮโดรเนียมอิออนเพราะฉะนั้นเดี๋ยวรูปนี้ครูก้องจะเขียนเป็นอย่างนี้เลยนะครับ แตกตัวออกมาให้ไฮโดรเนียมอิออนโอเคไหมพอเป็นกรดโอเคนะครับ สมการการแตกตัวเป็นไงครับหนูดูซิ เอช ซี แอล aqueous บวกอะไรครับบวกน้ำถูกไหมครับ liquid ทางเดียวไหมครับ
ทางเดียว
ได้เป็นอะไรครับ
เอส
โปรตอนมานี่ใช่ไหม เอช ซี แอล กลายเป็นอะไรครับคลอไรด์ไอออนถูกไหมครับ แล้วอะไรเอ่ยน้ำกลายเป็นไฮโดรเนียม ไอออน ครูก้องอยากทราบว่าถ้า สารละลายกรด เอช ซี แอล
ต้องบอกว่าจะเป็นไฮโดรเจนอิออนจะเป็นบวก
อะไรนะครับ
ไฮโดรเจนอิออน
เป็นบวกครับ
เราคลอไรด์
ก็คลอไรด์ไอออนเป็นลบ ก็ เอช ซี แอล เนี่ยบวกมันออกมาหนึ่งบวกมันก็กลายเป็นลบเลย หนูงงไหมคะ แล้วน้ำเป็นกลางรับบวกเข้าไปมันก็เป็นบวก เอาละครูก้องอยากทราบว่าสารละลาย เอช ซี แอล ห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเนี่ย เมื่อแตกตัวเสร็จแล้วจะมีไฮโดรเนียมไอออนในนี้เท่าไหร่ ความเข้มข้นเท่าไหร่เลย กรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหมครับ กรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ แสดงว่าความเข้มข้นของ เอช ซี แอล ถูกใช้หมดไหม ถูกใช้หมด งั้นนี้ถูกใช้ ก็เกิดขึ้น งั้น เอช ซี แอล ความเข้มข้นถูกใช้ไปเท่าไหร่ครับ ห้าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรถูกไหมครับ ถูกไหม ถูก อะไรนะครับ ที่จอมองไม่เห็น
เห็นเป็นไฮโดร
อ่าถูกใช้เกิดขึ้น แล้วเอ่อ เอช ซี แอล ห้าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรถูกใช้ไปหมดงั้นเกิดไฮโดรเนียมเท่าไหร่ครับ หนึ่งไปอะไรครับเนี่ย
ไป
งั้นห้าก็ไปห้าคูณหนึ่งก็เป็นเท่าไหร่ครับ อ่า ห้า งั้นโยงมาแล้วได้เป็นเท่าไหร่ครับ ก็ห้าโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร สังเกตครับดูดูจากสูตรก็ได้ หนึ่งต่อหนึ่งเห็นไหม หนึ่งต่อหนึ่งเพราะฉะนั้นในเมื่ออัตราส่วนหนึ่งต่อหนึ่งเดี๋ยวเวลา เอช ซี แอล แตกตัวให้ไฮโดรเนียมไอออนไฮโดรเนียมไอออนความเข้มข้นก็จะเท่ากับความเข้มข้นเริ่มต้น ทันไหมครับ งั้นเมื่อแตกตัวเสร็จแล้วความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนในสารละลายเท่ากับเท่าไหร่ครับ ห้าโมลต่อลูกบาศก์อะไรครับเดซิเมตร ได้ไหม ในใจนะเอาละ ต่อ แต่ถ้าเป็นอะไรครับ แต่ถ้าเป็นกรด อ่ะกรดซัลฟูริก ตามความหมายแล้วเนี่ยกรดซัลฟูริกจะแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ เฉพาะขั้นแรกเท่านั้นอ่านี่ขั้นที่หนึ่ง ขั้นที่หนึ่งที่มันแตกตัวมันแตกตัวอย่างเงี้ย โปรตอนมาใช่ไหม นี่แตกตัวขั้นที่หนึ่งมันจะได้อะไรครับ เอช เอส โอ สี่ ตรงนี้เรียกว่าคู่อะไรครับ คู่เบสของไอ้ตัวนี้ไฮโดรเจนหายไปตัวหนึ่งเรียกว่าคู่เบสของไอ้ตัวนี้ ประจุก็ลดลงมาหนึ่ง เอเควียสบวกกับอะไรครับถ้าหนูเขียนน้อยมันจะเขียนไม่ได้หนูต้องเขียนบ่อยๆบวกกับไฮโดรเนียมไอออน อย่างนี้เรียกว่าการแตกตัวขั้นที่หนึ่ง ปกติการแตกตัวขั้นที่หนึ่งของ กรดซัลฟูริกแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทางเดียว แต่การแตกตัวขั้นที่สองคือส่วนไหนแตกตัวอีก ส่วนนี้แตกตัวอีก เอช เอส โอ สี่ ลบ aqueous บวกน้ำ ได้อะไรครับ มันจะเกิดสมดุลครับ มันไม่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ จะได้เป็น เอส โอ สี่ สองลบ aqueous บวกกับอะไรครับ บวกกับก็โปรตอนส่งมานี่
เอสามโอ
H ไฮโดรเนียมอิออน ข้างล่างนี้คือการแตกตัวขั้นที่สอง มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ มันเกิดสมดุล แต่เวลาคำนวณเพื่อความสะดวกเราจะ อันนี้เกิดสมดุล แต่ เวลาคำนวณ เพื่อความสะดวก เพื่อความสะดวกจะ จะ สมมุติให้ เอช สอง เอส โอ สี่ ทำไมปากกาเป็นไรวะ เอช สอง เอส โอ สี่ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองขั้น ทันไหม ซึ่งมันจะเป็นอีกหน้าหนึ่ง นี่เพื่อความสะดวกในการคำนวณ เราจะสมมุติให้มันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองขั้น แต่ในความเป็นจริงมันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ สองขั้นไหม ไม่ แต่เพื่อความสะดวกจะสมมุติให้ เอช สอง เอส สี่ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองขั้น เมื่อแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองขั้น เราเขียนยุบเป็นสมการเดียวได้เลยคืออะไรครับ เอช สอง เอส โอ สี่ aqueous บวกน้ำ แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองขั้นใช่ไหม มาสองโปรตอนเลยถูกไหมครับ มาสองโปรตอนเลย งั้นแสดงว่ามีน้ำกี่โมเลกุลมารับ ก็ต้องสอง แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไปทางเดียว ได้อะไรครับ เอส โอ สี่ สองลบ aqueous บวกกับอะไรครับ บวกกับสองอะไรเอ่ย สองไฮโดรเนียมอิออน งั้น เอช สอง เอส สี่ ถูกใช้เป็นหนึ่งหน่วยความเข้มข้น จะเกิดไฮโดรเนียมอิออนขึ้นกี่หน่วยความเข้มข้น สองหน่วยความเข้มข้น สังเกตจากอะไรนั่นเอง สังเกตจาก จำนวนไฮโดรเจน ทันไหม งั้นถ้าครูก้องมีสารละลาย เอช สอง เอส โอ สี่ ความเข้มข้นสามโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร เดี๋ยว เอช สอง เอล สี่ อยู่กับอะไรครับในสารละลาย อยู่กับน้ำ แล้วเดี๋ยว เอช สอง เอล สี่ แตกตัวให้อะไรออกมาครับ
ให้เอสสาม
ครูก้องเขียนรวมเป็นไฮโดรเนียมอิออนเลยนะครับ โอเคนะ อยากรู้ว่าความเข้มข้นไฮโดรเนียมอิออนนี้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ความเข้มข้นไฮโดรเนียมอิออนก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ดูจากจำนวนอะไรเอ่ย จำนวนตัวไฮโดรเจนก็เท่ากับ สองคูณสามโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โอเคไหม งั้นต่อไปในอนาคตไม่มานั่งเขียนสมการอย่างนี้ก็แล้วนะ เพื่อความรวดเร็วในการคำนวณ โอเคไหมครับ งั้นถ้าเป็นกรดแก่ครับ สรุป สรุป การแตกตัว ของกรดแก่ สรุปการแตกตัวกรดแก่นะ ถ้าสารละลายอะไรครับ ถ้าสารละลายกรดแก่ เอช เอ็กซ์ สี่เหลี่ยม Y สารละลายกรดแก่ เอช เอ็กซ์ สี่เหลี่ยม Y ความเข้มข้น
ก็
ความเข้มข้น C โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แตกตัวแล้ว ในสารละลาย จะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมอิออนเท่ากับเท่าไหร่ครับ
เอ็กคูณสี่
X คูณ C โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โดยตั้งสมมติฐานว่าไงครับ สมมติฐานคือ สมมุติให้
กดแก่ เบสออน
สมมุติให้กรดแก่
กดแก่
แตกตัว
ร้อยเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้าเขียนถ้าเขียนแค่นี้ไม่ต้องไปสมมติหรอกครับ เพราะว่ากรดแก่มันแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ อยู่แล้ว เราเขียนอย่างนี้เพื่อเขียนให้ครบใจความว่าสมมุติให้กรดแก่แตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้ง x ขั้น ถ้ามีไฮโดรเจนหนึ่งตัวก็แตกตัวขั้นเดียว โอเคไหมแต่ถ้ามี H สองตัวก็แตกตัวสองขั้น ซึ่งขั้นแรกจะแตกตัว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันเป็นกรดแก่ แต่ขั้นที่สองไม่ใช่ไม่ใช่แก่แล้ว งั้นถ้ามีไฮโดรเจนสี่ตัว สมมุติซึ่งไม่เจอหรอก เราก็ต้องสมมุติว่าให้กรดแก่นั้นแตกตัวกี่เปอร์เซ็นต์ครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งสี่ขั้น ได้ไหม ได้นะคะ เชิญครับ เอสก็เช่นเดียวกันนะครับ การแตกตัวของเบสแก่ ก็เช่นเดียวกันครับ เวลาเราเขียนการแตกตัวของเบสแก่ เช่นครูก้องมีสี่เหลี่ยม x แล้วก็ OH วงเล็บ y กลุ่ม โอเคนะครับ เวลาเราแตกตัว เวลาการแตกตัวของเบสเราจะไม่เขียนน้ำลงไป แต่ถ้าการแตกตัวของกรดเราต้องเขียนน้ำไหม เขียนน้ำเพื่อให้น้ำมารับโปรตอนนะ แต่การแตกตัวของเบสไม่ต้องเขียนน้ำลงไป เพราะตอนนี้เราเอ่อจะเขียนสมการตามการแตกตัวของอาร์เรเนียสนะครับ งั้นจะได้เป็นอะไรครับ ถ้าเป็นเบสแก่แตกตัวหมดเลยไหม ถ้าเป็น x C เหลี่ยมถูกไหมครับ กี่ลบล่ะตรงนี้
ลบ สองลบ
กี่บวกกี่บวก y บวก ถูกไหมครับ aqueous บวกกับอะไรคะ บวกกับ y OH ลบ
สี่ มีน้ำ
หืม แล้วก็ aqueous สังเกตครับ สังเกต ถ้าเบสนี้หนึ่งหน่วยแตกตัวแล้วได้ OH ลบกี่หน่วยครับ อันนี้แตกตัวหนึ่งหน่วยนะ ตัวเบสแตกตัวหนึ่งหน่วยได้ OH ลบกี่หน่วย y หน่วย y หน่วยใช่ไหมงั้นครูก้องสรุปเลย ก้องสรุปนะ สรุปครับ ถ้าอะไรครับ ถ้าเบสสี่เหลี่ยม OH เอ็กซ์ วาย ความเข้มข้น ถ้าสารละลาย ถ้าสารละลาย สี่เหลี่ยม X O H Y ความเข้มข้น C โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร แตกตัว จะได้อะไรครับ จะได้ว่าในสารละลาย จะมีความเข้มข้นของไฮดรอกไซด์ไอออนเท่าไหร่ครับ Y คูณ C โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร ได้ไหมจ๊ะ โอเคครับ ต่อไปมาดูข้อที่สองครับผม ข้อที่สอง หน้าสามสิบเจ็ด เอช เอ็กซ์ เป็นกรดแก่ นะบอกมาแล้ว เป็นกรดแก่ โจทย์บอกว่าสารละลายนี้มีปริมาตรห้าลูกบาศก์เดซิเมตรมีกรด เอช เอ็กซ์ อยู่ละลายหนึ่งโมลงั้นความเข้มข้นของสารละลายนี้เท่าไหร่ครับ หนูเข้าใจความหมายของเขาบอกมาไหมความหมายเชิงภาพคืออย่างเงี้ย นี่คือสารละลาย เอช เอ็กซ์ ใช่ไหมครับ สารละลาย เอช เอ็กซ์ ในสารละลาย เอช เอ็กซ์ มีอะไรอยู่ครับก็มี เอช เอ็กซ์ อยู่กับอะไรครับ กับน้ำถูกไหมคะ ถูกไหม แล้วโจทย์บอกอะไรมาครับโจทย์บอกว่าเนี่ย สารละลายเนี่ยปริมาตรเท่าไหร่ครับปริมาตรสารละลายมัน ห้าลูกบาศก์เดซิเมตร แล้วโจทย์บอกว่ามี เอช เอ็กซ์ อยู่กี่โมล เออ โจทย์มี เอช เอ็กซ์ อยู่หนึ่งโมล โจทย์ถามว่าสารละลายนี้จะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่าไหร่ สิ่งที่เขาบอกมานี่คือความเข้มข้นหรือข้อมูลตอนเริ่มต้นก่อนที่จะแตกตัวพอแตกตัวเสร็จจะมี แตกตัวเสร็จจะเหลือ เอช เอ็กซ์ ไหมครับไม่เหลือแล้ว พอแตกตัวเสร็จจะไม่เหลือ เอช เอ็กซ์ แล้วนะครับเพราะ เอช เอ็กซ์ แตกตัวหมดเลยนะครับ เอช เอ็กซ์ จะแตกตัวให้อะไรออกมานะจ๊ะ ให้โปรตอนโปรตอนโปรตอนกับน้ำได้ไฮโดรเนียมอิออน งั้นในสารละลายความเข้มข้นไฮโดรเนียมอิออนเท่ากับเท่าไหร่ครับ หนูก็ต้องดูก่อนว่าความเข้มข้นจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาเนี่ยจากข้อมูลที่โจทย์ให้มาหนูได้ความเข้มข้นของ เอช เอ็กซ์ เท่าไหร่ครับถ้าครูก้องถ้าครูก้องเขียนอย่างนี้คือความเข้มข้นเริ่มต้น ก่อนแตกตัวนะครับความเข้มข้น ของสารละลาย เอช เอ็กซ์ เท่ากับเท่าไหร่ครับ เท่าไหร่เอ่ย ห้าเหรอหนึ่งความเข้มข้นต้องโมลต้องตัวถูกต่อปริมาตรสารละลายแหละ ก็หนึ่งส่วนห้าเท่ากับ ศูนย์จุดสอง โมลาร์แล้วกันอ๋อโมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรดีกว่า อ้าว งั้นจะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่าไหร่ครับ ดูจากสูตร เอช เอส ครับไฮโดรเจนกี่ตัว ในสูตรไฮโดรเจนกี่หน่วยหนึ่งหน่วยงั้นหนึ่งหน่วยกรดหนึ่งหน่วยสูตรกรดจะได้โปรตอนกี่หน่วยหนึ่งหน่วยเช่นเดียวกัน งั้นตรงนี้ก็ได้เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดสอง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรเช่นเดียวกัน ตอบครับ โอเคไหมคะ ไปครับ ข้อต่อไปข้อที่สาม หน้ารับก็ได้ค่ะ หน้าที่สามหน้าที่สามสิบเจ็ด สาหร่ายกรดไนตริกมีความเข้มข้น ศูนย์จุดห้า โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรปริมาตรหนึ่งร้อยลูกบาศก์เซน จะมีไฮโดรเนียมไอออนกี่โมลครับ คำถามแรกก่อน กี่โมลครับ ตอบได้เลยครับมีไฮโดรเจนไฮโดรเนียมอิออนกี่โมลครับ แตกตัวแล้วได้ไฮโดรเนียมอิออนกี่โมลเลย รู้ความเข้มข้นของไฮโดรเนียมอิออนยัง รู้แล้วใช่ไหมครับ รู้แล้วนะ งั้นความเข้มข้นของไฮโดรเนียมอิออนออกมาเท่ากับกี่โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรครับ ก็ ศูนย์จุดห้า โมลใช่ไหมเพราะ เพราะไฮโดรเจนในหน่วยสูตรเนี่ยมันมีแค่หนึ่งตัวถูกไหมไฮโดรเจนในสูตรมันมีแค่หนึ่งตัวงั้นแตกตัวก็ได้โปรตอนหนึ่งตัวได้โปรตอนหนึ่งตัวก็คือได้ไฮโดรเนียมหนึ่งหน่วยหนึ่งตัวนั่นเองงั้นถ้า สารละลายกรดมีความเข้มข้นเท่านี้ไฮโดรเนียมอิออนก็ได้ความเข้มข้นเท่านี้เช่นเดียวกันตรงนี้เราคุยกันแล้วนะ แต่โจทย์ถามเป็นความเข้มข้นหรือถามเป็น จำนวนโมลครับ จำนวนโมล จากตรงนี้โยงมาเลยนะเพราะฉะนั้นจากข้างบนโยงลงมานะ เพราะฉะนั้นจะมีโมลของไฮโดรเนียมอิออนเท่ากับเท่าไหร่ครับ จำนวนโมลหาจากไหนครับความเข้มข้นคูณปริมาตรถูกไหมครับก็เท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดห้า ถูกไหมคะ ศูนย์จุดห้า ปริมาตรเท่าไหร่คะร้อยใช่ไหมแต่ต้องทำเป็นหน่วยอะไรครับหน่วยลูกบาศก์เดซิเมตรเพราะความเข้มข้นมันปริมาตร คือลูกบาศก์เดซิเมตรถูกไหมครับงั้นต้องคูณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดห้า คูณร้อยส่วนพันออกมาเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดศูนย์ห้า โมล โอเคไหมคะ งั้นจะมีโมลของไฮโดรเนียมอิออนอยู่เท่ากับ ศูนย์จุดห้า คูณร้อยส่วนพันเพราะต้องทำลูกบาศก์เซนให้เป็นอะไรด้วยจ๊ะ ลูกบาศก์เดซิเมตร ข้อนี้ผ่านไหม ผ่านนะครับ เอาละคำถามต่อไป ถ้าเติมน้ำลงไปให้มีปริมาตรเป็นห้าร้อยลูกบาศก์เซนจะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมอิออนเป็นเท่าไหร่เขาถามจำนวนโมลหรือความเข้มข้น ความเข้มข้นแต่เติมน้ำลงไปไหม เติมน้ำลงไปถูกไหมครับงั้นครูก้องขอยกเนื้อหาจากอดีตมาเลยนะครับคือการเตรียมสารละลาย เอาละ ตรงนี้เขาเติมน้ำลงไปแล้วก็ถามความเข้มข้นตอนที่เติมน้ำลงไปเรียบร้อยแล้วโอเคไหมครับ ทันนะ งั้นเราจะได้เป็นอะไรครับ ซี หนึ่ง การเตรียมสารละลายจำได้ไหม ซี หนึ่ง วี หนึ่ง บวกอะไรครับ บวกศูนย์เท่ากับ C ผสม V ผสม งงไหม ตรงนี้คืออะไรครับ ตรงนี้คือสาลาย กรดไนตริก ตรงนี้คือน้ำตรงนี้คือสารละลาย สุดท้าย สมการนี้เป็นสมการจำนวนโมลของอะไรครับ ของไฮโดรเนียมอิออน แต่ตอนนี้สมการนี้จะไม่ใช่จำนวนโมลของไฮโดรเนียมอิออนก่อนแต่จะเป็นจำนวนอะไรครับเป็นจำนวนโมลของกรดไนตริกก่อนสมการนี้เราดู สมการจำนวนโมล สมการจำนวนโมลของกรดไนตริกก่อน ถ้าหนูงงตรงนี้หนูติ๊กเรื่องการเตรียมสารละลายไว้แล้วเดี๋ยวหนูไปย้อนดูเรื่องการเตรียมสารละลายใครงงข้อนี้ติ๊กไว้นะครับว่าขอดูการเตรียมสารละลายเดี๋ยวครูก้องจะให้ดู นะครับ สมการนี้คือสมการจำนวนโมลของกรดไนตริกก่อนผสมกับหลังผสม ซี หนึ่ง วี หนึ่ง คือจำนวนโมลของกรดไนตริกก่อนที่ผสมกับน้ำส่วนศูนย์ที่น้ำก็คือในน้ำมีกรดไนตริกไหม ในน้ำไม่มีในในน้ำไม่มีตัวกรดไนตริกเพราะฉะนั้นจำนวนโมลของกรดไนตริกก็เป็นศูนย์ส่วนสารละลายผสม C แดช คูณ V แดช คืออะไรครับเป็นความเข้มข้นของสารละลายกรดไนตริกตอนผสมแล้วนะครับ อ้าวงั้นตรงนี้แทนค่าเป็นอะไรครับ ศูนย์จุดห้า คูณอะไรเอ่ย คูณร้อยส่วนพัน บวก ตรงนี้จะเป็นจำนวนโมลของกรดไนตริกก่อนนะครับ บวกอะไรเอ่ยบวกศูนย์เท่ากับ C แดช V แดช เท่าไหร่ครับ ห้าร้อย ส่วนอะไรครับ ส่วนพัน งั้นเอาพันคูณตลอดไหม พันคูณตลอดสมการ แล้วอะไรหารตลอดสมการร้อยหารตลอดสมการ งั้นจะได้ C แดช เท่ากับเท่าไหร่ครับ C แดช ก็เท่ากับ ศูนย์จุดห้า หาร ห้า เท่ากับ ศูนย์จุดหนึ่ง งั้นจากตรงนี้เราจะได้ว่า หลังผสม หลังผสม ความเข้มข้นของอะไรครับของกรดไนตริกก่อนนะครับยังไม่ใช่ไฮโดรเนียมไอออนนะเท่ากับเท่าไหร่ครับ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์ เดซิเมตรโอเคไหมครับ โอเคนะ งั้นหลังผสมแล้วสารละลายกรดไนตริกจะมีความเข้มข้น ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตรงั้นจะมีความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนเท่าไหร่ครับ เพราะฉะนั้นจะมีความเข้มข้นของไฮโดรเนียมไอออนเท่าไหร่ครับได้ความเข้มข้นของสารละลายกรดแล้ว ดูจากสูตรกรดครับในสูตรกรดมีไฮโดรเจนกี่ตัว งั้นความเข้มข้นไฮโดรเนียมไอออนจะเท่ากับความเข้มข้นของ กรดตอนเริ่มต้นก็คือ ศูนย์จุดหนึ่ง โมลต่อลูกบาศก์เดซิเมตร โอเคไหมคะ ตรงนี้โอเคไหมโอเคครับ